นี่เฟิร์น ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะจะมาให้มันเป็นภาระทำไม
เฟิร์นปวดท้องอ่ะเฟิร์นขอเงินไปซื้อยาหน่อยได้ไหม
แล้วเมื่อวานตอนไปตลาดทำไมไม่แวะซื้อแต่แรก
โอ้ใครมันจะไปรู้แล้วว่ามันจะปวดท้องวันนี้อ่ะ
ไปกลับบ้านไปเถอะเฟิร์น เอาไปเอาไปซื้อยาไป เฮ้ย อะไรเนี่ยเฟิร์นซื้อของมาทำไมตั้งเยอะแยะ
เออเฟิร์นซื้อของใช้ในบ้านมาพี่เช็ค
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ทำไมใช้เงินซูรุ่ยซูร่ายแบบนี้คิดว่าเงินมันตกมาจากฟ้าหรือไงอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเหรอทำไมไม่ประหยัด
เออแต่นี่มันของใช้ในบ้านทั้งนั้นเลยนะเฟิร์นไม่ได้ซื้อของใช้ส่วนตัวของตัวเองเลยอะแล้วพี่จะมาบอกว่าเฟิร์นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้นะ
ก็หัดใช้มันประหยัดบ้างสิอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยจำเป็นไหมไม่ต้องซื้อ เอาแล้วจะนิ่งอีกนานไหม เห็นไหมว่ากลับมาเหนื่อยๆน้ำเย็นๆอ่ะสักแก้วอ่ะและกับข้าวอ่ะหิวจะแย่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเฟิร์นไปเอามาให้นะจ๊ะ
เออเร็วๆมีปัญญาทำกับข้าวได้แค่นี้เองเหรอ มีแต่เดิมๆอะไรเดิมๆซ้ำซากแบบเนี้ยเบื่อจะตายอยู่แล้ว
ก็ถ้าพี่อยากกินอะไรพี่ก็บอกเฟิร์นสิเฟิร์นจะได้ไปทำให้ไง
บอกเหรอ ทำไมคิดเองไม่เป็นฮะเรื่องแค่นี้ต้องบอกด้วยเหรอ
ขอโทษจ้ะ เออพี่เช็คเฟิร์นขอเงินหน่อยได้ไหมพอดีว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเฟิร์นจะไปหาพ่อกับแม่อะจะซื้อของไปฝากท่านด้วยอะ
นี่จะกลับบ้านอีกแล้วเหรอ แล้วมันยังไง คือจะเอาเงินของเช็คไปซื้อของดีๆให้พ่อแม่เนี่ยนะ มันจะเกินไปหรือเปล่า
พี่เช็คทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะนี่พ่อแม่เฟิร์นเลยนะ
มันก็ใช่แล้วมันยังไง พวกเขาไม่มีปัญญาซื้อของกินเองหรือไง
พี่เช็ค
เธอเองก็เหมือนกันนะหัดใช้เงินให้มันน้อยๆหน่อยเงินก็ไม่ได้หาเอง
แต่เฟิร์นจะออกไปทำงานข้างนอกแล้วแต่พี่ก็ไม่ให้เฟิร์นออกไปอ่ะแล้วเนี่ยเฟิร์นมาขอเงินพี่พี่ก็มาบ่นมาว่าเฟิร์นอีกอ่ะ
นี่ เธอควรจะเห็นบุญคุณฉันนะ ฉันอุตส่าห์ให้เธออยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องออกไปทำงานไม่ต้องออกไปเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอ ได้ งั้นพี่ก็หาแม่บ้านใหม่เองแล้วกันแล้วเฟิร์นฝากถามเขาด้วยนะว่าเขาทำงานบ้านอ่ะเหนื่อยไหม แล้วต่อไปอ่ะพี่ก็คงไม่ได้มาบ่นมาว่าเฟิร์นแล้วแหละเพราะเฟิร์นจะออกไปข้างนอกออกไปหางานหาเงินเอง
เฟิร์นกลับมาคุยก่อน เอานี่ ไปไหนมาเนี่ยรู้ไหมว่ารออยู่
รอ รอทำไม
ฮะ ก็รอกินข้าวไง วันนี้พี่ออกไปประชุมทั้งวันเลยนะไหนจะไปพบลูกค้าอีกหิวจะแย่แล้วเนี่ย
หิว แล้วไม่มีปัญญาทำกินเองเหรอ
เฟิร์น
ส่วนของเนี่ยนะก็เป็นของใช้ของเฟิร์นอะพวกน้ำหอมแล้วก็เครื่องสำอางแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะนี่เฟิร์นใช้เงินตัวเองซื้อ
ก็ดี งั้นก็รีบไปทำกับข้าวแล้วนะไป
เฟิร์นกินข้าวจากที่ห้างมาแล้วอะแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะแต่ถ้าใครหิวก็จัดการตัวเองแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบ
โอ้โหเฟิร์น ซื้อของให้พ่อแม่พี่เหรอ เออดีมีแต่ของที่ดีทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
เข้าใจอะไรผิด คืออะไร
ก็เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะซื้อของไปเยี่ยมพ่อแม่เฟิร์นแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่พี่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ พี่ว่าเฟิร์นเข้าใจผิดหรือเปล่า พี่เพิ่งบอกเมื่อคืนว่าวันนี้พี่จะไปเยี่ยมพ่อแม่พี่
หรอ ทำไมเฟิร์นจำไม่ได้ เออแต่มีเรื่องหนึ่งนะเฟิร์นจำได้ ว่าเราเลิกกัน
ฮะ เลิกเหรอ บอกเลิกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ พี่ดูแลเฟิร์นดีขนาดนี้เอาใจใส่ขนาดนี้มันยังไม่เพียงพออีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูแลดีเอาใจใส่คือการที่ให้เฟิร์นทำงานบ้านแล้วพอเฟิร์นจะออกไปทำงานข้างนอกก็ไม่ให้ไปแล้วพอเฟิร์นขอเงินพี่พี่ก็มาบ่นมาด่ามาว่าเฟิร์นแต่อันเนี้ยเฟิร์นยังรับได้เฟิร์นยังโอเคแต่สิ่งที่เฟิร์นโกรธพี่มากๆคือพี่พูดจาไม่ให้เกียรติพ่อแม่เฟิร์นเลยแล้วแบบเนี้ยพี่ยังเรียกว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่ปะ แล้วส่วนข้าวของของเฟิร์นที่อยู่ในบ้านพี่เนี่ยไม่ต้องหวังดีเก็บให้นะถ้าเฟิร์นไปบ้านพ่อแม่เฟิร์นมาแล้วอะเฟิร์นจะมาเก็บไม่ให้เหลือสักชิ้นเลย
อะไรวะ ดูแลดีขนาดนี้ ยังจะมาทิ้งกันอีกเหรอ
ฮะห้าหมื่นเลยเหรอ ใช่ ฉันให้แกห้าหมื่นบาท ไป present งานแทนฉันวันพรุ่งนี้ นี่ไอ้ซัน แล้วทำไมแกไม่ไป present เองอะฮะจะมาใช้ฉันทำไม แกก็ถามแปลกๆนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ญี่ปุ่นเครื่องบินฉันเนี่ยมันบินไม่ได้ เพราะว่าพายุมันเข้านะ เอาเป็นว่า แกช่วยไป present งานแทนฉันหน่อยเพราะงานนี้มันสำคัญมากถ้าฉันพลาดไปเนี่ยฉันจบเห่แน่ๆนี่ แกฟังฉันให้ดีนะเว้ย เงินแค่เนี้ย มันซื้อฉันไม่ได้หรอกแกจำมาไว้ด้วย โอเค ฉันให้แกแสนหนึ่ง แสนแสนหนึ่งเลยเหรอแล้ว นี่ส่ง ฉันรู้นะว่าแกเนี่ย ไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้ ตกลงตามนี้นะ โอเค ก็ได้แล้วฉันต้องทำไงบ้างอะ ไม่ยากเลย เอางี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้เนี่ย แกฟังฉันนะ ว่าแกต้องทำอะไรบ้าง และฉันจะส่งงานทั้งหมดเนี่ยผ่านอีเมลให้เข้าใจไหม เออเออเออเข้าใจมันจะไปยากแค่ไหนกันเชียววะงาน present อะไรเนี่ย และเรื่องสำคัญเลยนะ ฉันเจอแกครั้งล่าสุดเนี่ย สภาพแกมันใช้ไม่ได้เลยวะ ผมเผ้าก็ยาวเสื้อผ้าก็สกปรก เอางี้ เดี๋ยวฉันโอนเงินให้แกไปตัดผมนะ แล้วฉันจะให้เพื่อนของฉันเนี่ยเอาคีย์การ์ดไปให้แกไปที่คอนโดฉัน เอาเสื้อผ้าในตู้นั้นนะมาใส่เข้าใจไหม เออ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  ก็ได้วะ และแกฟังฉันให้ดีนะ แกอย่าทำให้ฉันผิดหวัง เหมือนที่แกนะ เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เข้าใจไหม ไอ้นี่ จี้ปมเก่งจังเลยนะ เฮ้ยดูสัตว์ไว้มาตั้งหลายปีไม่ตัดอีก เพื่อเงินแสนก็ได้วะ
อืม ทำไมครั้งนี้คุณ present ไม่ไหลลื่นเหมือนครั้งก่อนๆเลยอะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ช่างมันเถอะยังไงงานของคุณก็ดีเหมือนเดิมนะ ผมตกลงแล้วครั้งนี้ผมก็ยินดีร่วมงานกับคุณ
อุ้ยจริงเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากคือผมตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ
ตื่นเต้น
ครับ
คนอย่างคุณเนี่ยนะตื่นเต้นเป็นด้วยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ
อ๋อครับ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ไม่ present มันยากนี่วะเนี่ยเกือบแล้วนะ
นี่คุณ คุณเป็นอะไรของคุณอะฮะอยู่ดีก็บอกเลิกฉันแล้วก็โทรหาก็ไม่รับอะแล้วไหนที่คุณบอกว่าคุณจะสร้างร้านเล็กๆกับฉันอะฮะคุณทำอะไรทำอะไรวะ
เออเดี๋ยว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  เราเรารู้จักกันเหรอ
ก็รู้จักสิคุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
นี่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย คุณเป็นแฟนผมเหรอ
ก็เออสิเป็นแฟน อะไรของคุณคุณจำฉันไม่ได้เหรอ
เออ
ฮะเป็นโรคประสาทแล้วเหรอทำอะไรเนี่ย
เออเออคุณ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคุณกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
บ้าวะ ก็บอกไม่รู้จักไม่รู้จัก แฟนไอ้ซันเหรอวะเนี่ย เอาไงดีวะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
คุณเปิดประตูสิจะล็อกทำไมเนี่ยโอ๊ย
นี่แหละ ไอ้ลูก
คุณออกมาคุยกันนะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไวชะมัดเลย
ฮัลโหลไอ้ซัน โทษทีว่ะ ฉันพยายามติดต่อแกแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ แต่ฉันได้รับอีเมลนะ แก present งานผ่านเก่งมาก ถ้าฉันกลับไปเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาเงินสดให้โอเคไหม เออนี่ไอ้ซัน เรื่องเงินน่ะช่างก่อนเว้ย นี่วันเนี้ย ฉันเจอแฟนแกด้วยนะ มาโวยวายอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรนะ นี่แกเจอเฟิร์นเหรอ คืองี้ เฟิร์นเนี่ยมันเป็นแฟนเก่าฉันนะฉันบอกเลิกไปแล้ว คือ มันเป็นหัวหน้านะ อะฮะบอกเลิกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ส่ง เรื่องนั้นแกอย่าสนใจเลย แต่ฉันมีอีกหนึ่งงานให้แกทำ วันพรุ่งนี้เนี่ย แกเข้าไปที่ออฟฟิศ เซ็นเอกสารบนโต๊ะให้หมด แค่นั้นน่ะ งานแกก็จบแล้ว แล้วฉันมีข่าวดีจะบอกแกด้วย วันพรุ่งนี้เนี่ย เครื่องบินฉันบินได้แล้ว ฉันจะถึงกรุงเทพตอนช่วงเย็น เอาเป็นว่า แกเข้ามาเจอฉันแล้วกันแค่นี้นะ ฮะ อะไรนะต้องเข้าไปเซ็นเอกสารเหรอฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ซันฮัลโหล นี่แปลว่าฉันต้องไม่เจอยายนั่นอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโล่งอก วันนี้ไม่เจอ
นี่คุณ
เฮ้ย
คุณคิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ มาเลย มาคุยกับฉันให้รู้เรื่อง
เฮ้ยคุณหยุดก่อนนี่แล้วตามจองเวรกันไปถึงไหนเนี่ยฮะนี่บ้าปะเนี่ย
มาเลย ถ้าคุณไม่คุยกับฉัน ฉันจะโวยวายให้คุณอับอายนี่แหละซานซานทำไมคุณทำแบบนี้ซาน
เฮ้ยเฮ้ยพอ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  อย่าอย่าโวยวายเลยนะ เอาไงดีวะ คุณเอางี้แล้วกัน ไปกินของหวานก่อน เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเวลากินของหวานจะอารมณ์ดีไงโอเคไหมแล้วก็ได้คุยกันนะ นะ
ก็ได้
เชิญเลย นำไปเลยคุณ นี่นี่เพี้ยนปะวะ ไม่แปลกใจนะไอ้ซันมันเลิก เฮ้ย มองอะไรอ่ะกลัวไปหมดแล้วเนี่ยมีอะไรก็พูดมาสิเร็ว
นี่คุณรู้ป่ะว่าฉันน่ะรักคุณมากเลยนะแล้วดูสิ่งที่คุณทำดิพอคุณได้เลื่อนตำแหน่งคุณก็บอกเลิกฉันน่ะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออ คือคุณคือผมเป็น
เป็น เป็นอะไร พูดมาสิ
เป็นอัลไซเมอร์
ฮะ
คือผมไปหาหมอมาแล้วอ่ะหมอบอกว่าผมเป็นอัลไซเมอร์อ่ะคือผมอาจจะลืมเพื่อนสนิทหรือว่าลืมคนรักไปแล้วอ่ะคือเอาง่ายนะคุณผมลืมคุณไปแล้วอ่ะเข้าใจไหม
เออ งั้น ไม่เป็นไรนะคุณเดี๋ยวเราจะช่วยกันแก้ปัญหาเนาะ เอางี้ นี่ คุณดูนี่นะ เนี่ยเป็นรูปคู่ของเรา คุณพอจำฉันได้ไหมแล้วฉันก็จะให้คุณดูแบบนี้ทุกวันเลยนะ เพื่อให้คุณไม่ลืมฉันไง และฉันก็สัญญานะว่าฉันจะอยู่ข้างๆคุณนี่แหละจะไม่ไปไหน
เอาเอางี้นะคุณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยคุณไปหาผมที่คอนโดแล้วกันนะ แล้วคุณจะรู้ทุกอย่างเอง โอเคไหม งั้นผมไปก่อนนะ
รู้ทุกอย่าง
มาแล้วเหรอไอ้ส่ง นี่เงินของแก นี่ ฉันถามอะไรแกหน่อย ทำไมแกถึงทำกับเฟิร์นได้ขนาดนั้นวะ แกพูดเรื่องอะไรของแกวะ แกจะไปสนใจอย่างนั้นทำไมฮะ ไม่เข้าใจ นี่
อ่ะซันคะนี่ซุงมาแล้วเหรอคะ
ไอ้ซัน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ก็ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแฟนใหม่ของฉันไง นี่แอน เป็นลูกสาวของประธานบริษัท เราเนี่ยก็เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นด้วยกัน นี่อย่าบอกนะว่าที่แกเลิกกับ เฟิร์นก็เพราะว่า
เฮ้ย ทำไมมีซันสองคนน่ะ
เออ
มัน
คือ คุณเฟิร์นครับ จริงๆแล้วผมชื่อซุงนะครับเป็นน้องชายฝาแฝดของซันเขานะครับ
น้องชายฝาแฝด
ครับ
อ้าวแล้วนี่คุณแอนมาอยู่ในห้องนี้ได้ไงอะคะ
เธอนี่ก็ถามอะไรแปลกๆเนาะ ฉันก็เป็นแฟนของซันไงล่ะ
อย่าบอกนะ ว่าที่ผ่านมาคุณหลอกใช้ฉันเพื่อให้คุณได้เลื่อนตำแหน่งเหรอ
ใช่ ผมก็แค่หลอกใช้คุณ นี่เฟิร์น ผมถามจริงนะ คุณคิดว่าผมเนี่ย คบคุณ เพื่ออยากเปิดร้านอาหารอะไรบ้าบอนั่นเหรอเพ้อเจ้อเฟิร์น เอ้ย นี่เฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์น นี่ซัน ทำไมแกถึงทำแบบนี้วะ แกเคยบอกฉันไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังอะ ฉันว่านะ สิ่งที่แกทำอยู่ตอนนี้ มันทำให้พ่อแม่ผิดหวังกับสิ่งที่ฉันทำอีก นี่ไอ้ส่งแกจะพูดอะไรเนี่ยระวังปากของแกด้วยนะ และไอ้เงินบ้าเนี่ย ฉันไม่ต้องการหรอกเว้ย นี่คุณ คุณฟังผมให้ดีด้วยนะ ไอ้ซันเนี่ย มันก็แค่หลอกใช้คุณ เหมือนที่มันทำกับเฟิร์นไง พี่ชายสารเลวเว้ย นี่
นี่ซัน ฉันคิดว่าฉันคงต้องพิจารณาตำแหน่งคุณใหม่แล้วล่ะ เพราะบางที คุณอาจจะหลอกใช้ฉัน เหมือนกับที่คุณหลอกใช้เฟิร์นก็ได้
นะคุณ คือ ผมต้องขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะที่ เขาทำไม่ดีกับคุณ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันโง่เองแหละ
นี่คุณ คือ คุณเป็นคนดีมากเลยนะคุณรู้ตัวปะ
คุณพูดจริงเหรอ
จริงไงคุณ ผมเจอคุณไม่กี่วันน่ะ แต่ผมรู้สึกได้เลยนะว่า คุณรักพี่ชายผมมากอะ แต่พี่ผมมันก็ เลวเองแหละ แต่ คุณเป็นคนดีจริงๆนะ
ขอบคุณนะ ในซุง
คุณ ไอความฝันที่คุณอยากเปิดร้านอาหารน่ะ ถ้าคุณอยากทำมันน่ะ ผม พร้อมอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องร้องไห้แล้ว
<laughs>